เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 แล้วก็มาถึงการเรียนร้องเพลงของพวกเขาทั้ง 8 คน เราจะไปดูกันครับว่าแต่ละคนมีพัฒนาการกันไปมากแค่ไหนแล้ว
คือไอ้พวก scat อย่างเงี้ยคือมันต้อง เหมือนกับมันต้องคิดสดแล้วก็แบบเหมือนกับว่าพอคิดได้แล้วก็ต้องแบบซ้อม
ปาราราปาราปาปาปาราปารา
ปรากฏว่าได้ scat แค่นิดเดียวเอง <laughs> นิดเดียวสองห้องครึ่ง ไม่ตอนแรกนึกว่ามันจะยาวกว่านี้นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอช่วยรับมันไปได้ไหม ฉันมอบมันให้เธอ ปาราราปาปา ปาราราปาราราปาปารารา
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆปรับไอ้ตรงฮุกแรกครับ ให้มันเหมือนกับมี เล่นคำมากขึ้น จะได้ดูมีอะไรมากขึ้น ก็เพราะเวลาฉันรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอมาทิ้งไปคน
ที่แอมทำวันนี้ไม่รู้แอมคิดอะไรไงแอมใส่อะไรไปบ้างไม่รู้บอกได้ไหม หรือว่ายังไง หรือยังไม่มาหรือว่าไง
มันเหมือนยังไม่สุดมากกว่า
ยังไม่สุดคิดถึงอะไร
กลัวของแอมว่ามันต้องแบบ
คิดถึงอะไรล่ะวันนี้
ขี้เล่นมากกว่าแย่ คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ที่ตัวเองแอบเอาไว้เนี่ยเก็บขึ้นมาใช่
ไม่เอาเดี๋ยวคุณแอมตกใจ
ไหนสิอยากดู
จริงจริงเหรอครับ
ก็ทำมาสิ
มันต้องคลานอ่ะ
ฮะ
เขามีเป็นคลานมาตรงนี้ตอนนี้คุณแอมต้องหลับตา
หลับตา
ที่คุณ
คุณแอมห้ามแอบดูนะคะ
ไม่ดูไม่ดู
คุณแอมดูได้ค่ะ
คุณแอมกรี๊ดอีกแล้ว
น่าเกลียดทุเรศ
ถ้าเอาเรื่องต้องเป็นหน้าไหมถึงบอกแก้มฉันมันซีดไปเสื้อผ้าและผมดูแลไม่โอ้โอ
ดีขึ้นแต่ยังไม่ดีที่สุดค่ะ ยังไม่ดีแบบโอเคเลย
อย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ช้านะบ๊ายบาย
ท่อนฮุกยากที่สุดแล้วค่ะ <laughs> ก็มันเป็นเสียงสูงมากค่ะแล้วแบบบางทีก็ขึ้นได้ไม่ดี
รัก รักไว้ใช้ ถ้าหนูต่ำกว่าเมื่อกี้ฟังว่ามันต่ำกว่าไงต้องอุ้ม ไม่รักอย่ารักกลับไปที่เดิมไม่ได้
ไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่
ได้อีกนะได้อีกนะฉันไม่ใช่มันสูงกว่านี้อีกนิดนึง
ฉันไม่ใช่
อันนี้ถูก
ตอนนี้ห่วงไปทางเต้นละมากกว่าร้องครับกลัวจะไปผิดพลาดบนเวที
Three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you
น่าจะประมาณเท่าไหร่โอ้ยปิดทำไมล่ะ ฮุก ไม่ได้เรื่อง ร้องอะไรไม่รู้อะ
มัน
ความหมายมันไม่ได้เลยเนสเลย
ไป concentrate กับเต้น
ใช่ไม่ I love you เนี่ยทุกอันเป็น love you one two three four five I love you ตรงๆอย่า love ไม่เอานะครับ I love you ทุกอัน every night I love you every day and night I love you ไม่เอาให้มันมีบางอันให้มันเปลี่ยนไปบ้างก็ได้แล้วพูด I love you หลายๆครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่น่าเหมือนกัน
ก็พยายามปรับความเข้าใจครับ ก็ บางครั้งก็งงบางครั้งก็ ไปได้ครับ
One two three
ร้องเป็นหลัก
five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling
ไม่ได้อะไรสักอย่างแล้วนี่ <laughs> ทั้งร้องและเต้นทำไงดีอะเนสจะแก้ไขยังไงลูก ไหนลองช่วยหนึ่งแบบทั้งเพลงไหม ร้องและเต้นจะจำได้ไหม ถึง
ต้องไปดูคลิปก่อนครับ มันจำได้ไม่หมดครับ
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร มากแค่ไหนก็ไม่รู้
ก็โอเคครับโอเคขึ้นครับ ตอนนี้ผมเรื่องร้องเรื่องอะไรผมไม่มีปัญหาครับแต่ผมยัง ต้องตีโจทย์ตีความอะไรเงี้ยครับให้ชัดเจนอีกทีหนึ่ง
แต่ตูมตามต้องสื่อสารได้ดีนะเพลงนี้
ครับผมมันก็ซื่อๆอยู่แล้วครับเนื้อหาก็ถึงพ่อแม่ได้เลยครับ เพราะว่า ก็ไม่ได้เจอพ่อกับแม่นานแล้วครับ ก็อย่างถ้าเกิดแบบว่า เพลงนี้ก็คือแบบ รอครับรอที่จะเจอแล้วเขาก็มาดูวันที่เราจะร้องจริงๆเขาก็จะมาอะไรเงี้ย
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึก ดีใจสักเท่าไหร มากแค่ไหนก็ไม่รู้
แก้ไว้แก้ไว้ นะคะตรงนี้ก็ตัดดนตรีทิ้งไปเลยแล้วกันโอเคตามไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับขอบคุณมาก
สื่อสารอย่างเดียวดิ
อยู่กับเธอฉัน in love มันฉัน in love ตั้งแต่เธอเข้ามา
ก็ ยังมีให้รู้ให้เธอได้รู้ว่าครับเรื่องเสียงหลบครับเรื่องเชื่อมครับยังมีติดอยู่บ้างครับนิดๆหน่อยๆ
มาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า
นี่ phrasing ดีๆด้วยคำดีแล้วดีขึ้น
มันเหมือนเพลงช้ามันต้องลงแบบล็อกทางครับแล้วผมกลัวว่าคำมันจะพุ่งอย่างที่เขาบอกครับที่พี่เขาคอมเมนต์มาว่า คำจะพุ่งตามที่ลงล็อกโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วคำจะพุ่งมาครับก็คือระวังเรื่องนี้มากที่สุดเลยครับ
อยู่กับเธอฉัน in love มันฉัน in love ตั้งแต่เธอเข้ามา
เออนั่นเป็นจังหวะตกจังหวะตกตั้งท่ามาพร้อมตั้ง
ตั้ง
มันทำให้เรากระแทกระวังต้องทำ
ตั้ง
love ตั้งที่เดียวอย่ากระแทกเสียง
ตั้งแต่เธอเข้า
ถ้าช่างมันลองแยกให้ออกนะครับอย่าไปกระแทกตั้งมันก็จะกระแทกหมดแล้ว
ตั้งแต่เธอเข้ามา
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมเธอ มันลืมเธอจดจำอะไรบ้าบอ
อ๋อไอเดียเยอะไปหมดเลย แต่ เอาออกไปออกไปไปใช้เยอะเราร้องอีกแบบได้ค่ะต้นน่ะกวางเราเข้าใจความหมายเพลงอย่าไปจำวิธีร้องของต้นฉบับเขามาก
หนูก็พยายามปรับค่ะแล้วหนูก็แบบอ้าว พยายามให้ฟังแล้วยังติดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถามว่ายังคงโกรธไหม ตอบเธอได้ว่าไม่มี นานนานจนวันนี้ ตั้งแต่เธอทิ้งไป
สื่อสารดีๆแล้วก็แบ่งหายใจแล้วก็ลืมอีกใช่ป่ะอยู่กับช่วงเวลามันทำพอเราหายใจปุ๊บมันทำให้เหมือนกับพลังมันมาขึ้นหรือว่าถ้ากวางถนัดอย่างนั้นก็ได้ ไม่หายใจก็แล้วแต่แต่ก็ ครูว่าถ้าหายใจแล้วมันเหมือนมันมีพลังมากขึ้นนะใช่มันช่วยเราให้ผ่อนหนักเป็นเบา
เผาให้ทุกอย่างละลาย
หา ad-lib ค่ะก็ตอนแรกก็หาไปประมาณ 4-5 อันค่ะ <laughs> แล้วก็ยังไม่ลงตัวแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนคอร์ดลูก นะ ให้มันผิวดำผิวดำหน่อยนะ
แต่ว่าเหมือนหนูอยากให้มันใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกอันนี้หนึ่งแต่ว่าหนูก็ชอบค่ะก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่หนูแบบ ลองทำดูค่ะ
ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย
Take time.
ของ เธอ
เพื่อดาวดวงนั้น